มั่นคงแห่งชาติวันนี้หารือเรื่องการพูดคุยสันติสุขอย่างเป็นทางการกำหนดกรอบการแก้ไขปัญหาใน 3 ระดับเริ่มจากการสร้างความไว้วางใจครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กล่าวถึงผลการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ว่าได้หารือเรื่องการพูดคุยสันติสุขอย่างเป็นทางการโดยกำหนดกรอบการแก้ไขปัญหาใน 3 ระดับคือระดับนโยบายที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า และคณะกรรมการขับเคลื่อนการพูดคุยสันติสุขที่มีพลเอกอักษราเกิดผลประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกเป็นผู้รับผิดชอบ รวมถึงคณะปฏิบัติงานในพื้นที่ตามกรอบนโยบายมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าที่มีแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นหัวหน้าคณะ จะมีการแก้ไขปัญหา 3 ขั้นตอนคือสร้างความไว้วางใจลงสัตยาบันและทำตามโรดแมปโดยจะทำให้เร็วที่สุดหากไม่ทันในรัฐบาลชุดนี้ก็จะส่งต่อให้กับรัฐบาลชุดต่อไป ขณะที่ทางการมาเลเซียกำลังรวบรวมกลุ่มผู้เห็นต่างให้ครบทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับและพบว่าภายในกลุ่มต่างๆมีทั้งฝ่ายการเมืองและทหารที่ยังขัดแย้งกันอยู่ นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ต้องใช้แนวทางสันติวิธีและความจริงใจแก้ปัญหาตามหลักสากลครับ